ใครปวดหัวตัวร้อนร้องไห้ ใครเป็นใครจะได้รู้กัน ทุกวันชวนกันไปเอกเนก
เอกเขนก
เอ้ยปั้นจัน ปั้นจันครับผม โอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเอกเขนกนะฮะเจอกับโบยเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ผมบอกคุณผู้ชมก่อนเลยแขกรับเชิญของเรานะครับเป็นทั้งนักร้องเป็นนายแบบเป็นนักแสดงเป็นอะไรเยอะแยะมากมายคือความสามารถเนี่ยล้นเหลือทีเดียวและที่สำคัญคือหล่อมากและวันนี้เนี่ยเขานัดเรามาถึงบ้านเลยทีเดียว นี่คือแขกรับเชิญของเราเพราะปั้นจันนั่นเองครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวปั้นจันทำไมคุณลงไปทำสวนเองอ่ะ
อยู่บ้านคนเดียวครับพี่โบ
ครับผมอ๋อก็เลยมีอะไรทำได้ก็ทำไป
หนุ่มโสดทำอะไรได้ก็ทำครับ
นี่แหละนะหนุ่มโสดเนี่ยต้องมาต้องดูแลตัวเองดูอะไรแบบนี้
เดี๋ยววันนี้ผมจะทำกับข้าวให้ด้วยผัดวัชพืช
จริง โอ้โหทานแต่คนเดียวครับปั้นจันดูแลรายการกันดีไปแล้วเออไว้อย่างนี้ก่อนผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในดีกว่าแต่ว่าบ้านหลังนี้คือนี่คือบ้านใหม่คุณเลยใช่ไหม
ครับ บ้านใหม่ผมครับครับ
วันนี้เอกเขนกขออนุญาตตามดูทุกซอกทุกมุมนะปั้นจันนะ
ดีใจมากครับเอกเขนกมา
ไม่มีการซ่อนอะไรไว้นะ
ไม่มีครับ เชิญครับ
ไปข้างในดีกว่าคุณผู้ชมครับ
เชิญครับพี่โบ
ครับผมโอ้โห ใหญ่โตเย็นสบายมากงั้นเรามานั่งกันตรงนี้ก่อน
ครับพี่โบครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมเอกเขนกได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
และนี่ก็คือบ้านของชายโสดของเราวันนี้ครับปั้นจั่นนั่นเอง
ครับผม
ปั้นจั่นครับเดี๋ยววันนี้จะมาคุยถึงผลงานณปัจจุบันนี้ที่หลายๆคนกำลังรอติดตามนะเป็นแบบ
ครับ
Autumn in My Heart
ครับ
ปั้นจั่นผ่านผลงานอะไรมาบ้าง
เอ่อปั้นจันเนี่ยเคยเริ่มมาจากเข้าวงการได้จากการเป็นนักร้องอะนะฮะเหมือนเหมือนพี่โบ
ครับผม ครับผม
ตอนนั้นปั้นจันก็เอ่อเป็น Nice to meet you ครับเป็น Nice
ครับผมอันนี้คืองานแรกเลยที่เราได้รู้จักปั้นจั่น
ใช่ครับ
Nice to Meet You ก่อนเลย
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเห็นผลงานการถ่ายแบบ
ถ่ายแบบพิธีกรนะครับแล้วก็เริ่มมาเล่นละครเล่นหนังครับผม
ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วทำมาเกือบทุกอย่างแล้วเหมือนกัน
อ่าครับ
ทั้งหมดนี้เรายังไม่ได้รู้จักตัวตนของปั้นจั่นวันนี้เราจะได้รู้จักแบบเต็มๆกันเลยแต่ก่อนที่ไปจากตัวตนของเขาหรือว่าผลงานที่ผมพูดถึง Autumn in My Heart เนี่ยเรามาถึงบ้านเขาแล้วจะเสียเวลาอยู่ใหญ่เลยเดินไปดูเลยดีกว่า
ได้ครับ
ปั้นจั่นครับขออนุญาตเลยได้ไหม
ได้ครับ
ลองมาดูกันดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยปกติแล้วหนุ่มโสดเขาอยู่ยังไงกินยังไงเข้ามาด้านในอุ๊ย ผมเจอสาวของปั้นจั่นแล้วครับ
เออคือคนนี้นี่ปลุกปั้นผมมาตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยบ้าจริงๆปะเนี่ยใกล้ชิดขนาดไหนหอมแก้ม
โอ้โหตั้งแต่ คือแบบ หอมแก้มแตะมันแล้วทุกส่วน
ปั้นจั่นในบ้านอ่ะไม่เอาเนี่ยรายการดูทั่วประเทศ
คือผมก็ไม่รู้ทำไงเอกเขนกมา ซุกไงก็ซุกไม่มิด
งั้นขออนุญาตเปิดตัวได้ไหม
ได้ครับ
วันนี้เปิดตัวให้กับรายการเอกเขนกเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่น่าใช่แล้วนะคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ
คุณเป็นใครครับ
เดี๋ยวเป็นใครอันนี้แม่คุณไม่ใช่เหรอ
อ๋อแม่ผม
คุณไม่รู้แล้วใครจะรู้
เอออย่าเล่นกับแม่อย่าเล่นกับแม่แม่ครับวันนี้ขออนุญาตมาตะลุยบุกบ้านเลยนะแม่นะ
ค่ะ
แม่พูดถึงลูกชายคุณแม่นิดหนึ่งเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นเด็กยังไงปั้นจั่นนี่ครับตอนเด็กๆนี่ซนไหมครับคุณแม่
เรียบร้อยนะ
เหรอ ไม่ดื้อ
เรียบร้อยซะที่ไหน
อ้าว <laughs> ก็แสดงว่าซนนะสิคุณแม่ซนเหมือนกันก็ตามภาษาเด็กผู้ชายทั่วไป
ใช่
แล้วเป็นไงเขามีเรื่องอะไรต้องปวดหัวปวดอะไรมั่งเรื่องสาวๆอย่างนี้
ก็ไม่ไม่ค่อยปวดหัวหรอกก็แค่อาจารย์เรียกพบผู้ปกครองสักปีละสามครั้ง
เหรอครับ อ๋อเบาๆน่ะธรรมดาอ่ะถ้าเรื่องนอกจากเด็กๆเนี่ยพอเริ่มโตมาเริ่มมีแบบเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตแล้วเป็นไงคนนี้ถือว่าลูกชายคนนี้ฮอตไหมครับ
ฮอตไหมลูก ไม่ค่อยอ่ะ
นะฮะ
อืม
จริงๆก็เป็นคนบางคนแบบมองภาพปั้นจ่างโห
ไม่เลยนะ
แบบนี้เจ้าชู้หรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆการันตีว่าไม่เจ้าชู้
ไม่เลยใช่ไหมคุณแม่ อย่าหยิกขาคุณแม่สิครับปั้นจั่น <laughs>
นี่ไม่ได้หยิกขาแม่แต่เกาตัวเองเอ๊ะ
ไม่หรอกคุณ
เอ๊ะหรือว่าแม่ไม่รู้ก็ไม่รู้
ไม่ตรงนี้ไงคุณแม่
เดี๋ยวคนอื่นเขาดูเขาจะหมั่นไส้
<laughs> โอเคก็ไม่รบกวนคุณแม่แล้วคร่าวๆยังไงขอบคุณคุณแม่เดี๋ยวผมให้ปั้นจั่นพาไปดูห้องต่างๆด้วยนะคุณแม่นะคุณแม่ไปเดินเล่นด้วยกันได้นะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศชั้นสองดีกว่า
ค่ะ
ได้ครับพี่โบครับ
เฮ้ยเราขึ้นห้องได้เหรอปั้นจั่น
ได้ครับห้องผมสะอาดเรียบร้อย
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับไม่มีอะไรหมกเม็ดครับ
คุณแม่ผมขออนุญาตขึ้นห้องลูกชายคุณแม่นะครับ
ได้เลยค่ะเชิญ
ที่นี่มีเพื่อนๆคนไหนมาบ่อยที่สุดสามเดือนเนี่ย
ถ้าในวงการนะครับก็จะมีคุณพิษ
ครับ พี่ซีควิน
พิษซีควิน
โอ้คนนี้นี่ก็ขาลุยเพื่อน
อ่าพี่เป๊กเปรมก็เคยมา
เป๊กเปรมนัสก็มา
ครับผมก็ส่วนใหญ่มาแล้วก็ถึงเช้ากันตลอดนะฮะ
โอ้โห คงไม่ต้องถามว่าทำอะไรน่าจะมากินน้ำองุ่นกันนะฮะครับผม มาถึงก็เจอห้องพระก่อนเลยนะครับผมแล้วเราไปห้องพระจันทร์ด้านนี้เลยใช่ไหมครับขออนุญาตนะ
ครับนี่ ครับผมเอาเลยครับพี่ชัวร์ครับชัวร์ครับเชิญครับ
ชัวร์นะชัวร์นะ โอเคโอ้ นี่ห้องหนุ่มโสด
ครับ
ห้องน่ารักมากเลยปั้นจัน
ครับผม
นี่ครับ
อันนี้มันก็ จะเป็นทั้งเตียงทั้งเหมือนกึ่ง
กึ่งโซฟา
โซฟาไปในตัวครับ
เอ้ยขอขออนุญาตลงไปนะ
ได้ครับ
นั่นครับเฮ้ยเอ้ยอย่างนี้โอเคเหมือนกันนะ
ครับก็คือ
เรานั่งพิงดูทีวีก็ได้ไง
เราจะดูทีวีก็ได้ฮะหรือว่าเราจะนอนก็ได้ฮะ
อ๋อแล้วตรงนี้ก็มีคอมอยู่แล้วก็วางเล่นตรงนี้นะโหเออโอเคเหมือนกันน่ะผมตามมาเหลือบเห็นอันนี้
ครับ
นี่ปกติเล่น wakeboard อยู่ด้วยเหรอครับอาจารย์
เอ่อปกติก็เล่นครับคือถ้ามีเวลาว่างก็ไปนะฮะแต่หลังๆก็ฝุ่นเกาะแล้วไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่เพราะว่าเราทำงานนะนะฮะ
ครับผม เออเออ ครับผมแต่ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เขาบอกว่าเล่นแล้วมันได้กล้ามเนื้อดีมากๆใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
โอ้เออนี่แล้วห้องนี้กิจกรรมที่ทำบ่อยที่สุดคืออะไรดูหนังเล่นคอมหรืออะไรครับ
เอ่อน่าจะเล่นคอมครับผมแล้วก็
ครับผม
ดูหนังมีช่วงหนึ่งที่ดูหนังบ่อยมากนะฮะก็จะซื้อเก็บเก็บไว้เนี่ยแหละครับ
ครับผม อ่า
ที่จริงห้องนี้มันยังคือเรายังขาดตู้เสื้อผงเสื้อผ้าเดี๋ยวเราต้องมาทำอีกเยอะนะฮะ
ครับผม ก็ค่อยๆไปนะค่อยๆตกแต่งไปเพราะว่าอีพระจันทร์บอกตอนนี้สามเดือนเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือห้องของหนุ่มโสดที่วันนี้เราเอาใจสาวๆพามาดูกันนี่คือห้องของปั้นจันนั่นเองไม่กวนมากดีกว่าเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวเจอเลยผมตกใจนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า
ครับ ครับผม
เราไปคุยกันต่อข้างล่างนะครับผม
รู้กันรู้กันไปเลยดีกว่า
เอกเขนก
ทุกวันชวนกันไปเอกเขนก
เอกเขนก
เราได้เห็นบรรยากาศข้างบนไปแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามานั่งคุยตรงห้องนั่งเล่นดีกว่ามุมนี้ก็
ถ้าถ้าอยู่นานกว่านี้นี่เราจะต้องมีอะไรกันแล้วแหละครับ
<laughs> ดีแล้วแหละครับเอาแบบกำลังดีดีกว่า
ครับผม
อุ้ยผู้ชายนี่ใคร
ไม่รู้ครับปีนบ้านผมเข้ามาทำไมครับ
เอา มายังไงเนี่ยนี่ใครสวัสดีครับนี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ครับน้องกันครับ
เอามามามานั่งคุยกันหน่อยน้องกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงในเรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์เหมือน
ครับ
ใช่แล้วเรียกได้ว่าเป็นพระเอกคนหนึ่งเลยพี่
กัน พระเอกคนหนึ่งเลยอ่ะงั้นเอางี้ดีกว่าตอนนี้จะมาคุยกันเต็มๆในเรื่อง
ครับ
ได้ครับ
ของละครเรื่องนี้
ครับ
กันครับกันรับบทเป็นใครในเรื่องนี้
เป็นพาทินครับเป็นพี่ Tik Jesdaporn ตอนเด็กครับ
นี่
พาคิน
พาทิน
พาทินพาทิน
พาทินพาทินพาทินนี่ก็คือพี่ติ๊กเจตตอน
ใช่แล้ว
ครับ
เด็กๆเฮเขาบอกว่ากันเนี่ยมีความละไม้คล้ายคลึงกับพี่ติ๊กจริงๆเรารู้สึกไงบ้างที่มีคนบอกโอ้โหหน้าเราเหมือนพี่ติ๊กอะ
ก็ก็ก็ดีใจครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเหมือนตรงไหนเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยประจันเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย ครับ
ไปไปทำน้องกันทำไม
หมั่นไส้ความหล่อมันครับ
โอ้โหไอ้นี่คว้าคอมมาแล้วเขย่าเลยเป็นไงนี่คืออยู่ในกองเนี่ยพี่ปัญจันก็ชอบแกล้งเราอย่างเงี้ยเหรอ
อายของ
ไม่ไม่ค่อยแกล้งก็คุยคุยเล่นกันครับ
เออ ปกติก็คือในกองเนี่ยจะสนิทสนุกสนานกันหมด
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าบางทีก็ออกจะแบบซีเรียสครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
คือในกองเนี่ยจะไปยุ่งกับน้องๆเขามากไม่ได้เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่เขาเอ่อถ้าอย่างกันเนี่ย
เออ ทำไมอ่ะ ครับ
กันนี่เขาจะซนนิดๆซนนิดๆใช่
อ๋อ hyper หน่อยๆอย่างเงี้ย
hyper หน่อยๆแต่ว่าคือพอถึงเวลาเขาเข้าฉากเนี่ยเราก็ต้องเหมือนผู้กำกับเขาค่อนข้าง
เออ ครับ
strict เรื่องเอ่อ
อืม
ใช่
สมาธิของนักแสดงครับ
อ๋อเหมือนกับต้องให้เวลาในการทำสมาธิก่อนเข้าฉากงี้
ใช่
ใช่ครับ
นอกจากน้องกันแล้วก็มีนักแสดงอีกเยอะเลย
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมครับในเรื่องนี้จะมีใครบ้างที่
ที่จริงก็จะมีมีกันนะฮะแล้วก็มีน้องเสียงเสียงน้องเสียงเสียงนี่ก็จะเป็นเอ่อ
ครับ น้อง
เล่นเป็น
พี่ออม
พี่ออมคุณคุณออม
อ๋อ
ตอนเด็ก
สุชาตอนเด็ก
ตอนเด็กนางเอกตอน
ครับ
ใช่คือพิชชา
เด็กนั่นเอง แล้วก็ก็คือจะรุ่นรุ่นประมาณสิบห้าสิบหกอย่างเงี้ย
เอ้ยเขาน้องเขาสิบเอ็ดสิบสิบสิบเอ็ด
ใช่น้อง น้องเขาจะเด็กกว่าอีก
อ๋อเด็กเลย
ใช่
การนี่คือเรื่องแรกเลยป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงต้องมาแสดงแล้วก็ต้องมาเจอพี่ปันจันเจอพี่ออมอย่างเงี้ย
เจอพี่ติ๊กอย่างนี้
ร่วมงานกันเป็นเออ
ก็แบบว่า
ใช่พี่ติ๊กด้วย
ก็ต้องเจอเจอข้างนอกแบบถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เข้าด้วยกันเพราะว่าเป็นผมเป็นตอนเด็กไง
ฮะ อ่าอ่า
ใช่ก็คุยเล่นกันปกติครับ
พี่ติ๊กก็เป็นคนน่ารักไหมจากเคยดูสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองไหม
น่ารักน่ารัก เคยเคยผมดู
แล้ววันหนึ่งเราได้มาเจอกับอันธพาลคนเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาเป็นอันธพาลนะ <laughs> ทำไมถึงเขาเคยรับบทเป็นอันธพาลแดงใบเล่
อ๋อ
แล้วเจอกับแดงใบเล่ตัวจริงแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็ตื่นเต้นดีใจพี่แบบผมไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาเจอเขาครับ
ติ๊กเจษฎาภรณ์อ่ะนะแล้วร่วมงานกับพี่ติ๊กเนี่ยง่ายไหม
ใช่
ร่วมงานกับพี่ติ๊กกับพี่ปั้นจั่นอันไหนง่ายยากง่ายกว่ากัน
เรา อยู่กับพี่ปั้นจันก็จะฮากว่าอ่า
อ่าอ่าพี่ติ๊กก็ผู้ใหญ่หน่อย
ผู้ใหญ่หน่อย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วพี่ออมอ่ะพี่ออมอ่ะได้ข่าวว่าออมนี่ดุแล้วไม่ได้ดุกันเดียวดุปั้นจั่นด้วย
ออมในส่วนใหญ่จะดุปั้นจัน
ทำไมอ่ะ
แต่ยังแต่ยังกับการนี่เขาจะแบบน้องกัน้
โอ
น้องกันเออ
เอ็นดูเอ็นดู แล้วเป็นไงพอได้เจอนางเอกคนนี้แล้วรู้สึกว่าน่ารักไหมคนนี้
เออ น่ารักครับนิสัยน่ารักหน้าตาน่ารักนะครับ
ถ้า เหรออุ้ยถ้าอีกหน่อยนายเขาจะมีแฟนสักคนในอยากให้เหมือนพี่ออมไหม
เหมือนก็ก็ดีก็ดี
ก็ดี แต่ว่าอายุไม่ต้องเอาเท่าพี่ออม
อ่าใช่
อ๋อเพราะนั่น <laughs> เรา
ใช่เลย
เดี๋ยวก็โดนพี่ออมเขาใส่ เรียกว่าศอกเขามาหรอก
<laughs> สอง
เออแต่ว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องแรกของน้องกันเลยมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมให้เราติดตามเรื่องนี้บ้าง
ครับก็ฝากเรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ด้วยครับทาง True Asian Series ช่อง ห้าสิบหก ครับออกอากาศวันวันพุธพฤหัสสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครับฝากด้วยครับ
ครับผม
แม่นมาก
อ่า อาทิตย์ละสองวันติดตามติดตามชมกันได้เลย
แน่นอน ใช่ครับ
แล้วเป็นไงพูดถึงผู้กำกับนิดนึง ร่วมงานกับอนันดา
คือแบบว่าถ้าเราทำไม่ได้เขาก็จะให้แบบเราไปทำสมาธิก่อนว่า
อ่า อ๋อ
เอาให้เป๊ะครับ
คือคือคือก็ไม่ได้ว่ามาเคร่งมากใช่ไหมจริงๆค่อนข้างให้เวลากับตัวนักแสดง
ครับ
ใช่แบบสมมติมุมกล้องมันมาแล้วเราเราวิ่งมามันกล้องมันไม่ทันครับเขาก็จะให้ปรับว่าให้ให้เดินวิ่งมาเร็วๆเสร็จปุ๊บเข้ามาเบรกอย่างเงี้ยครับ
อยู่เหมือนกัน อ่า อ่า อ๋อ อ๋อเหมือนมีการสอนแนะนำกันไป
อ่า
ช่วยใช่ครับใช่ครับ
เรื่อยๆในแต่ละซีนแบบนี้แสดงว่าจริงๆแล้วพี่อนันดาไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดุไม่ดุครับไม่ดุ
เครียดไหมอยู่ในกอง
ไม่ครับ
เหรอ
ปกติ
เออ
ไม่ครับพี่อนันดาเป็นคนสนุกสนานนะครับ friendly มาก
ครับผม
friendly มาก
ค่อนข้างที่จะร่วมงานกันง่ายแหละ
ครับผม
นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับวันนี้เราต้องรีบปล่อยน้องกันไปก่อนเพิ่งเล่นเรื่องแรกเป็นไงโอ้งานมาแล้วพี่เนี่ยจบอันนี้พี่ว่างเลยนะ
งานชุกครับ ผมก็ว่างครับพี่โอครับ
โอ้โหมาจับมือกันหน่อยเราเนี่ยว่างว่างกันเนี่ยงานมาแล้วเอาเป็นว่าน้องกันครับเดี๋ยวยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันเรื่องนี้นะครับแล้วเดี๋ยวขอเจอกันใหม่เรื่องหน้านะครับขอบคุณมากครับน้องกันคร
ครับขอบคุณครับสาธุ ขอบคุณครับขอบคุณคั
ขอบคุณครับสวัสดี
บ
รับขอบคุณครับ
ครับกัน
ถ้าหากวันไหนเธออ่อนล้าฉันนั้นจะคอยดูแล
จะอยู่เป็นเพื่อนเธอเมื่อแพ้ ไม่ห่างจากกันจำไว้
ก็เพราะเธอคือใจทั้งใจ และฉันไม่มีเธอไม่ได้ อยู่เพื่อรักเธอ และจะรักอย่างนี้เรื่อยๆไป
เราเมาส์น้องกันไปแล้วลองเมาส์ออมบ้างดีกว่าร่วมงานกับออมเป็นยังไงบ้าง
สุชาเหรอครับ
ครับผม
คือสุชาเนี่ยผมค่อนข้างสนิทกับสุชามากที่สุดในกองนะครับเพราะว่า
ครับผม
ผมกับสุชานี่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ครับ
แล้วเราก็รู้จักกันมานานแล้วเราเป็นวัยเดียวกันด้วย <coughs> สุชา
อ่าอ่า คุยอะไรมันง่ายอ่ะใช่ไหม
คุยอะไรมันง่าย
ครับ
คือผมเนี่ยเคยแอบจีบเขามา
เอาจริงเปล่า
แต่จีบไม่ติด
โอ้ยคุณพูดมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาดูไม่เป็นไรเหรอ
ตอนนั้นนะ ไม่เป็นไรนางก็สะบัดบ๊อบใส่ผม
อ๋อ เขาไม่แคร์อย่างเงี้ยเหรอ
เพราะตอนหลังก็แซวในกองผมบอกเนี่ยแหละ
เออ
เดี๋ยวฉาก love scene กูจะเอาคืน
เอาเป็นนี่แหละมันเจ๋งตรงนี้ผมเคยคิดว่าเออไอการเล่นละครแล้วมันมีฉาก love scene เนี่ยเขาคิดกันจริงๆหรือเปล่าคือถ้ามันไม่มี something ไม่มีอดีตก็อาจจะไม่มีอะไรเล่นตามด้วยผ้าไม่หรอกแต่บรรจักรเขาล้อเล่นเออ
ที่จริง ที่จริงไม่ใช่ผมล้อเล่นแต่ว่าอ่า
ก็แซวกันขำๆในกองว่า
ก็แซวกันขำๆครับ
นะเขามีแบบพฤติกรรมอะไรเปิ่นๆอะไรเอามาแซวได้ไหม
ออมเหรอครับส่วนใหญ่ผมจะแซวเขาอะเวลา
ครับผม อ่า
<coughs> เวลาแสดงเงี้ย
ฮะ
เขาก็จะมีมุมมีบางบางมุมเขาเหนียงเขาออก
ครับ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเขาเป็นคนแบบไม่ใช่ว่าอ้วนแต่เขาเป็นคนแบบเจ้าเนื้อมีตรงคอมีอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเขาจะมีใช่เขาจะมีฉากที่เขาป่วย
อ่า
เขาจะนอน
อ่า
ผมก็แบบเอาแล้ว
โอ้โหเห็นแล้ว
ลูกชิ้นในใบ
เห็นแล้วโอ้โหคือมาเป็นก้อนๆเลย
<laughs> เขาก็จะแบบ
เออ
วิ่งไปหาผู้กำกับพี่การแล้วแบบ
ครับผม
พี่การหนูไม่เอาอ่ะไม่เอาอันนี้พี่การเขาบอกว่า
เออมันดู ใช่ไหม
แต่อารมณ์มันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันได้แล้ว
อ๋อ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็บางฉากถ้าเกิดว่าเป็นฉากแบบ ครึ่งตัวหรือว่าครอปแคบๆอย่างเงี้ยเขาก็จะขอใส่ส้นสูงครับ
ครับผม อ่า อ่าอ๋อเพราะว่าเราก็สูงด้วยพี่ติ๊กก็สูงอ่ะเพราะไม่งั้นยืนแล้วโหลดเลยทีนี้
ใช่ พี่ติ๊กก็สูง ใช่ครับ
อ๋อก็เรียกว่ามันก็ต้องเป็นมุมสวยๆของนางเอกอ่ะมันก็ต้องมีกันบ้าง
ใช่ผม
แล้วส่วนพระเอกของเรื่องล่ะครับพี่ติ๊กพี่ติ๊กเจดนี่ยังไง
พี่ติ๊ก พี่ติ๊กก็จะมีมุมฮาๆหลายมุมมากบางทีแกก็จะเป็นที่จริงแกเป็นคนที่บ้าพลังมาก
ครับผม ฮะ
เพราะว่าแกทำรายการที่เกี่ยวกับป่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อลุยกันลุยกันลุยกันลุย
เดี๋ยวแกก็ตีลังกา
จริงป่ะ
เดี๋ยวแกก็ปีนต้นไม้
หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องอะเหรอ
ไม่ครับ
อยู่ดีก็อยากจะตีก็ก็ตี
แกก็ตี แล้วแกก็ไปยืนอยู่บนเสาแล้วแกก็แบบเหมือนสูดพลังธรรมชาตินะฮะ
<laughs> เออเออ เออเออ อ๋อแกคิดว่าแกเป็นทาซานแล้วเหรอตอนนี้ว่าแกอยู่ในป่ามาเยอะ
จะมีอุปกรณ์มาให้เล่นแบบว่าบางทีไปถ่ายที่ทะเลแกก็จะเอาพกเอ่อกล้องดูนกมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม อ๋อกล้องยาวๆอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนเรื่องการแสดงแกก็เป็นมืออาชีพที่สุดเพราะว่า
ครับผม ครับ
แกจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจบทหรืออะไรเงี้ย
อืม
มาจากบ้านอยู่แล้วแล้วก็พอถึงเวลา
ครับผม
ผมรับรู้ได้เลยว่าการที่ผมแกส่งมาให้เนี่ย
อืม ครับ
มันมันทำให้เราแทบ คือเหมือนสะท้อนกลับไปโดยที่เราไม่ต้องแสดงด้วยซ้ำเพราะว่าแกให้มาเต็มที่
อืม คือแกมีพลังเยอะมากเอาเป็นว่าก็ถือว่าเรื่องนี้ปั้นจั่นก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงฝีมือดีๆเยอะมาก
ครับผม ครับ
อ่ะต้องรอติดตามสำหรับละครเรื่องนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาที่บ้านหลังนี้เราดูในบ้านกันไปแล้วเราไปเดินดูบรรยากาศข้างนอกบ้างดีกว่าเพราะเมื่อกี้คุยกับปั้นจั่นเลยว่าบ้านสวยมาก
ครับผม
เราไปดูสวนข้างนอกหน่อยดีกว่า
ครับได้ครับเชิญครับ
เราไปดูครับสามเดือนเท่านั้นยังใหม่ๆอยู่เลยหลังนี้
ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ
รู้กันรู้กันไปเลยดีกว่า
อีกคัน
วันชวนกันไปเอกเขนก
อีกคัน
ส่วนที่นี่คือเขาให้มาอยู่แล้วหรือว่าเรามีการออกแบบตกแต่งไง
เอ่อเขาให้มาอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนที่ตอนที่ทำบ้านใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ่ออยากจะได้ลงต้นไม้ตรงไหนอะไรนะฮะ
ครับผม อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
มาทำอะไร ใช่ไม่ใจ
เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มานี่มา
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่เด็ก
เมาอะไรฉัน
เด็กเก่าผม
เมา
อ๋อเด็กเก่าเหรอนี่คือเด็กข้างบ้านเหรอหรือว่าไงสวัสดีครับ
เด็กเก่าผม
พี่โบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่น้องออมสุชานางเอกของเรื่องนี้นะครับผม
แม่ แม่ เนี่ยเคยจีบคนเนี้ยแต่มันสะบัดบ๊อบใส่
เดี๋ยว
แม่อย่าไปเชื่อค่ะ
คุณแม่ตอนตอนเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ไม่ อีบ้า
เดี๋ยวเราได้เห็นถึงความสนิทสนมแล้วแต่ว่าเออมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยครับออมไม่ได้มาฟังตอนที่พูดถึงออมใช่ไหมเอาออมเข้ากลางเลยออมเข้ากลาง
คือ เอ่อพี่โบออมก็ได้ยินทั้งหมดอะค่ะแต่ว่าพี่โบให้ออมรอนานออมร้อนมากเลยข้างนอก
ครับ โอ้รอจังหวะไงจะรอจังหวะวันนี้เขาไม่รู้เรื่องเลยมาออมมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวเราปล่อยร้อนมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะยิ่งโมโหและเดี๋ยวโมโหร้ายด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวซิลิโคนเหลวหมดฮะ
อีบ้าทำไมเป็นคนนี้อ่ะ
เอามาคุณผู้ชมเราเข้ามาคุยกันตรงนี้ดีกว่าโหนี่เซอร์ไพรส์เลยนะฮะ นี่ว่าน้องออมก็ไม่แคร์ก็ใส่รองเท้าเข้าบ้านมาเลยนะครับ
อุ้ย ขอโทษ
ก็เนี่ย
นี่แหละครับ
ไม่ผมบอกแล้วว่าถ้าถ่ายครึ่งตัวนางจะไม่ถอดรองเท้า
เออ นี่เรื่องจริงป่ะนี่เรื่องจริงป่ะ นั่งคุยกันหน่อยเลยดีกว่า
อันนี้เมื่อกี้มาว่าอะไรกันบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรบอกออมเป็นคนน่ารักแล้วก็
คือผมผมชมคุณว่าคุณเป็นนักแสดงที่มีเซนส์ทางการแสดงสูงมาก
เออ
เนี่ยแหละค่ะเป็นจุดหนึ่งที่คือปั้นจันเนี่ยเขาจะเป็นคนชอบสร้างภาพ
ยังไง
อ่าวันไหนนักข่าว
โอ้โหนี่เหมือนกับมาพร้อมเลยยังไงฮะ
วันไหนนักข่าวเข้ากองนะคะอ่ะมันก็จะมีการแยกสัมภาษณ์
ครับ อ่าอ่าอ่า
แยกสัมภาษณ์ว่าแต่ละคนยังไงไอ้นี่เดินมาเช็คเลทละเฮ้ยเฮ้ย พูดถึงฉันว่าไงบ้าง
เอามาเช็คว่าพูดดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรแบบนี้บอกว่าเออปั้นเนี่ยฉันบอกว่าปั้นจันเป็นนักแสดงที่แบบมีพรสวรรค์มีเสน่ห์ในการแสดง
จริงป่ะ อ่า โอ้โห
เมื่อกี้ฉันก็ชมแก อืม
อ๋อ
อันนี้มันต้องเป็นหลังไมค์
อ๋อ
ไม่ควรเปิดเผย
นี่คือ นี่คือมันมีมาเช็คคำตอบกันด้วย
มีมาเช็คคำตอบ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
เขาเล่ามาหลายเรื่องเลยอ่ะเรามีอะไรอยากจะเผาเขากลับบ้างบ้านจันในกองเป็นยังไง
โหยมีแต่เรื่องแสบๆคือทำหนูไว้ทำหนูไว้เยอะมากมีมีครั้งหนึ่งแบบว่าเหมือนถ่ายเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ดูมอนิเตอร์กันแล้วแบบเฮ้ยออมฉันว่าแกหน้าเหมือนนี้ว่ะอะไรอะปั้นลูกชิ้นในใบอะหน้ากลม
ไม่
คือคือในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องรวบผมครับเพราะเขาจะต้องเป็น
ครับ อ่า
ตึงตึง
แม่บ้านเป็นแม่
อ่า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 
ตึง
บ้านครับแล้วคือเขาเป็นคนที่โครงหน้าสวยคือแบบ
อ่า
กลมได้รูปได้รูป
มันได้รูปกลมไปหมด
ก็เลยชมว่า
ชมว่าเป็นลูกชิ้นในบ้าน คือหน้าหน้านางก็ขาวๆด้วยไงฮะลูกชิ้น
ครับ ครับครับ
ลูกชิ้นแบบลูกชิ้นหมูขาวๆน่ารักออกครับ
อ๋อ พูดถึงการร่วมงานกับปั้นจันนิดหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ก็ปั้นจันก็อะไรยัง
เขินเขินเขินเอ้ยตรงนี้เลยตรงนี้ได้เลยตรงนี้ได้เลย
เออเดี๋ยวออกไปนอกก่อนนะ อ๋อ
แต่มามาเจอกันครั้งแรกไม่คุยกันมองหน้าหนู
เอ้า
อ้าวหญิงนี่น
ฮะ
เออเอ้าไป
า
ไม่มี
คิด
กลาย
อ่ะ
ว่าเป็นนักแสดงมือรางวัลสุพรรณหงส์เอ่อ
กลายว่าเป็นเขา แน อ้าวนี่ไงเนี่ย เนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมจริงๆนะต่างไม่ยอมจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอได้ร่วมงานไปสักพักมันก็สนิทกันอย่างที่เห็นนี่แหละ
ไม่ยอม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเราเนี่ยทำสมาธินานแล้วบางทีเราชอบไปดุเขาว่าเขาชอบมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล่นนู่นเล่นนี่
อ๋อ คือออมอาจจะเป็นคนที่ชอบด่าปั้นใช่ไหมคะ
อ๋อนี่คือเรื่องจริงเหรออ๋อก็คือยอมรับไปเหรอ
ยอมรับ ยอมรับ
เหรออ่า
ในกองอะไรอย่างเงี้ยออมจะชอบด่าปั้นคือแบบเหมือนแบบใคร
อ่า อ่า ชอบดุเขาอะ
ใช่คือใครอยากจะด่าปั้นบอกว่าให้ออมด่าให้อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะไม่ยอมกล้าหือกล้าอือกับเรา
ใช่ออมก็
คือ
ครับ
จะแบบ
คือบางทีผมไม่ได้ทำอะไรมากอะ
อ่า
แล้วแบบผมก็แค่แบบยุกยิกนิดเดียวแต่ผมกำลังไอ้นี่แล้วเขาก็จะพูดดังๆว่าพี่การ
อ่า
ปั้นเล่นน่ะ
อ๋อ
แล้ว
นี่คือฟ้องกันเลยเหรอ
อ่ะแล้วผู้กำกับก็จะแบบปั้นไม่เอา
ไม่แล้วแล้ว
เนี่ยผมแบบ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อิมุนิน
โอ้โหนี่แสบไอ้นี่แสบ
แล้วมีมีกล้องสองพี่โบ
นี่แสบเออ
ว่าป้านอย่าเสียงดังดิพี่การก็จะแบบป้านแล้วหันมากล้องสอง
โอ้โห
เออแล้วพอพอเขาพูดเสร็จเขาจะหันมาอย่างนี้ใส่ผม
โอ้นี่มันนางไร้ชัดๆนางไร้ชัดๆแต่นี่แหละครับที่ทำให้บรรยากาศในกองมันสนุกสนานนะครับ
ใช่
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้แค่สองคนนี้จริงๆแล้วออกก็ต้องเข้าซีนกับพี่ติ๊กเจดเหมือนกันร่วมงานกับพี่ติ๊กแล้วเป็นยังไงบ้างนี่คือเรื่องแรกของ การเจอกับพี่ติ๊กเลยปะ
ใช่ค่ะโอ้ยเจอกันแรกๆเวิร์กช็อปโอ้ยตื่นเต้นรู้สึกว่าแบบเหมือนจากที่อะไรที่มันเราคิดว่ามันยากมากแล้วเราพอมีพี่ติ๊กมามาช่วยเสริมมาช่วยส่งเราอย่างเงี้ยสิ่งที่มันยากมันก็แบบเออเหมือนง่ายขึ้น
ครับ ครับผม อืม เหมือนเหมือนช่วยส่งอารมณ์ได้ทำให้เราทำงานแบบทุกซีนเนี่ยง่ายหมดเลยก็กลายเป็นว่าได้อะไรดีๆจากพี่ติ๊กเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่โบใช่
แล้วกับเอ่อพี่อนันดาล่ะ
พี่อนันดาก็เหมือนเป็นเป็นเหมือนเป็นครูของเราคือเวลาที่เราเล่นเสร็จหรืออะไรเงี้ยคือคือเขาจะไม่ไม่ได้สอนเราโดยตรงแต่ว่าการที่เขาเป็นนักแสดงอยู่แล้วคือเขาจะมีมุมมองหรือว่าทัศนคติอะไรในในงานของเราแล้วแล้วเวลาเราคุยเราแชร์กันเหมือนแบบเหมือนออมได้เข้าคลาสเรียนอะคุยกับพี่อนันดาเหมือนได้เข้าคลาสเรียนมาแบบเยอะอะ
ครับ ครับผม อืม ครับผม อืม คือเขาสอนแบบไม่ได้ไม่ได้มาบังคับอะไรแต่ว่ามันค่อยๆซึมๆได้จากเขาไปเองอืม
ใช่ ใช่ค่ะอย่างเช่นแบบว่าการทำงานกับกล้องการทำงานกับกับ
ครับ
กับภาพที่ที่ผู้ชมจะได้ดูหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เราเออเราไม่เคยคิดเลยนะ
อืม ทำให้เราเห็นภาพในอีกมุมมองหนึ่งแบบนี้
ใช่เราไม่เคยคิดว่าอ๋อจริงๆพื้นที่ในการแสดงเราเราเล่นอะไรได้มากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันอาจจะทำให้เราแบบพัฒนาอะไรขึ้นได้ขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ถือว่าเรื่องนี้โชคดีได้มาเจอคนเก่งๆเยอะแยะมากมายเลยฮะโดยเฉพาะนะครับอีกหนึ่งหนุ่มในกองนี้ก็คือน้องกันนั่นเองปั้นจันก็แอบบ่นมาบอกว่าน้องกันเนี่ยที่น้องกันเนี่ยเอะอะโอกอดนู่นกอดนี่
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> พี่โบมันมันคือความแน่นอนนะคะ
<laughs> ก็อย่างที่เห็นภาพก็เห็นอยู่เหรอ
ใช่ก็ไอ้นี่ชอบแบบกวนประสาทออมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแต่น้องกันเขาน่ารักใช่ไหม
คือผมผมไม่ชอบกวนประสาทเขาแต่เวลา
เด็กๆไง
เวลาจะใช้ผมอะ
อ่า
ปั้น
<laughs>
เอาน้ำให้หน่อยสิ
อ๋อเสียงอ่อนเสียงหวาน
ผมก็แบบ
เฮ้ยอารมณ์ไหนวะ
เหมือนโดนสะกด
<laughs>
กูก็เดินไปเอาซะงั้น
สุดท้ายเราก็ต้องไปหยิบให้
อ่าแล้วพอ
พอเอาน้ำให้แล้วเป็นไง
ขอบคุณนะ
นี่กลับมาเหมือนเดิม
เฮ้ยทำไมฉันดูเป็นคนไม่ดีเลย
แล้ว
เออ
อ่ะ
ถ้า
จริงแสบเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วถ้าช็อตไหนพุ่มกับชมนะ
ครับ
พอคัดปั๊บ
อ่า
อ๋อไม่ใช่ว่ะ
อ่า
เขาจะหันมาเรียกกับผม
นี่ นี่คือไม่มีการถ่อมตัว
นี่ ไม่
ตอนนี้ไม่มีการถ่อมตัว
รับกันตลอด
ที่เขาพูดมานี่จริงหรือเปล่าครับออมครับ
จริงนิดนึงแหม
ทำไมอะทำไมเราต้อง จงเกลียดจงชังหรือว่าจงจะแกล้งแต่ปั้นจั่นคนเดียวในกองเนี่ย
ก็ปั้นชอบทำให้คนอื่นเสียสมาธิอะค่ะบาง
อ๋อคือไม่ใช่ว่าเราคนเดียวคนอื่นด้วยที่โดนไปด้วย
ใช่บางทีแบบว่าหนูจะมี dialogue เด็ดๆของหนูอย่างเช่นแบบ ปั้นถ้าแบบไม่ต้องการสมาธิอ่ะอย่าลืมว่าคนอื่นเขาต้องการนะเว้ย
ฮะ โอ้โหเจ็บ
อะไรแบบเนี้ย <laughs> เจ็บ
เจ็บปวดเจ็บปวดเหมือนกันนะ
ไอ้นี่จะแบบต้องตีความอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เออ เอ๊ะด่ากูปะวะด่ากูปะวะ
ด่า
<laughs> ใช่แล้วแหละด่ากูนี่แหละแต่นี่แหละครับอย่างที่บอกว่าพอมันสนิทกันนะครับมันก็เกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วละครเรื่องนี้เนี่ยมันดราม่านะมันไม่ใช่ว่ามันจะสนุกสนานเฮฮาขนาดนี้คือความสนุกมีแน่ความเฮฮาก็อาจจะมีบ้างเป็นซีนๆไปแต่ว่าหลักๆแล้วมันค่อนข้างดราม่าหนักๆเลย
ใช่ใช่ พี่เก็บเขาไว้ ในใจพี่ตลอดไปได้ไหม
ก็เพราะเธอคือใจทั้งใจ
และฉันไม่มีเธอไม่ได้ อยู่เพื่อรักเธอ และจะรักอย่างนี้ เรื่อยๆไป
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ได้ติดตามละครเรื่องนี้มาครับน้องออม
ค่ะก็ฝากถึงใครที่รอชมซีรีส์เรื่อง Autumn in My Heart นะคะหรือว่ารักนี้ชั่วนิรันดร์ก็คืออาจจะเคยประทับใจในเวอร์ชันที่เป็นเกาหลีมาแล้วออมคิดว่าเวอร์ชันไทยก็มีความน่าสนใจแล้วมีความสนุกไม่แพ้กันออมคิดว่าอรรถรสที่ที่มันยังมีใน
ครับ อืม ครับผม
ในของเกาหลีอ่ะเราจะเห็นได้ในของไทยแต่ว่า
อืม
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปตามบริบทที่มันมีความเป็นไทยมันก็ทำให้เราได้ได้ได้ดูงานที่มันหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือเหมือนเป็นอีกกลิ่นหนึ่งของ Autumn
ใช่ใช่ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับแล้วปั้นจั่นล่ะครับผม
ครับผม ครับผมก็
ครับ
คล้ายๆของออมเลยครับผมก็ฝาก
ครับ
Autumn In My Heart รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ในเวอร์ชันไทยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูนะครับมันเป็นการตีความใหม่ของไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้กำกับนะฮะหรือตัวนักแสดงเองหรือว่าตัวโปรดิวเซอร์เองก็คือพี่อนันดานะครับ
ครับผม ครับผม อืม ครับ
อยากฝากทุกคนดูให้เปิดใจ
อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ location ที่ถ่ายนี่ในกรุงเทพอะฮะ
ต่างจังหวัดหมดเลยครับ
เออตามกันหมดเลยค่ะ
ต่างจังหวัดหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะได้วิวสวยๆนะของหลาย
ครับ
ๆ ที่นะครับ รวมถึงบรรยากาศในการถ่ายทำเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายทอดออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ Autumn In My Heart นะครับ ถ้าคุณเคยดูเวอร์ชันเกาหลีไปแล้ว ผมว่าไม่ใช่เรื่องประเด็นสำคัญ ต้องลองมาดูในเวอร์ชันไทยดู มันจะมีความต่างที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละนะครับ
ครับ
ในกลิ่นแบบไทย ๆแบบนี้
คือคือต้องบอกว่าของเขาเนี่ยมันก็ perfect ในแบบของเขานะฮะ
ครับผม
ค่ะ
และแต่ของเรามันก็จะคือเราไม่ได้ไม่อยากให้เปรียบเทียบกันแต่ในในดูดูเวอร์ชันไทยในในที่เป็นไทยดีกว่า
อืม อืม ครับ อืม
ครับผม
เพราะยังไงก็ไม่มีทางเหมือน เพราะนี่ก็เป็นปั้นจั่นเป็นพี่ติ๊ก
ใช่ครับ
เป็นน้องออม เป็นน้องกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ลองเปิดใจและลองดูนะครับ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจเลย วันนี้ต้องขอบคุณปั้นจั่นขอบคุณน้องออมด้วยนะ
ขอบคุณ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
่ะ
ก็ได้เห็นไปแล้วคู่นี้เขารักกันขนาดไหนนะครับผม <laughs> นะฮะ เราไปดูแล้วกันว่าในละครออกมาจะตบตีกันแบบนี้หรือเปล่า สัปดาห์หน้ารอติดตามครับว่าผมจะพาไปเจอแขกรับเชิญสุดพิเศษคนไหนนะครับ รอติดตามวันพฤหัสหนึ่งทุ่มทางช่องทรูอินไซด์วันนี้ปั้นจั่นออมแล้วก็โบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ใครปวดหัวตัวร้อนร้องไห้ใครเป็นใครจะได้รู้กันทุกวันชวนกันไปเอกเขนก
อีกค่ะใน